I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ ช่องป๋าปอนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับ ก็โอเคนะแมวนรกนะครับปะ ก็วันนี้ผมก็มาทุนมา 2,100 นะครับผมทุกคนอ่ะไม่ขอพูดเยอะนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะก็ ฝากกดไลค์ให้คนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม มาขอซื้อฟีเจอร์แล้วกันคลิปนี้ โอ้ยซื้อไม่ได้นี่หว่าไป bet 20แล้วกันได้ไหม bet 10ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูเชิงไปก่อนนะ750นะครับผมไปดูกันเลย ขอใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่าย PG เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม <coughs> มา10หมุนนะครับ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ ไปดูกันเลย เอาใบพัดมาเลยหมุนแรกเลยเว้ย อ่ะโอเค โอ้โห แม่งคูณเยอะจัดนะทุกคนนะ เออ สวย <coughs> เออ ยาวไปครับ ยาวไปครับ นี่เป็นไงเต็มกาลาเบลนะครับ โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับผมวัยรุ่น <laughs> เกือบไม่รอดนะครับ โอ้โห มาเฉย โอ้ย เป็นไง ของแท้นะครับนะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอนะ <laughs> อ่ะขออนุญาตนะครับ ก็หยุดไปเลยแล้วกันนะครับ840นะครับผมอ่ะโอเค โอ้โห เอาแล้วไงวัยรุ่น โอ้โหก็เกือบไม่รอดนะแต่ก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคถือว่าได้อยู่นะครับมา ก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากไว้อีกรอบนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม มาขอเบส30ได้ไหมได้พอดีเลยนะ 2,250 นะครับอ่ะไปรับชมกันเลยนะครับ มาเว้ย ของแท้แท้วะนะครับนะ โอเคเต็มข้อเต็มข้อ โอ้โห อย่างเอาเลยนะครับผมทุกคน <laughs> โอเค อ่ะไปดูกันต่อนะครับเหลือ6หมุนนะเราซื้อไป 2,250 นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือจะล่วงนะ เอาเรื่องเต็มข้อนะครับเต็มข้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับขอกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ แม่งเอาว่ะ ของจริง อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับเหมือนจะโดนเฮ้ย เฮ้ย สวยขออีกรอบนึง โอ้โห ไม่สุดว่ะ อ่ะก็หยุดไปเลยนะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงไม่สุด โอ้โห อ่ะขอซ้ำอีกรอบนะครับผมอ่ะมา ไม่รู้จะสุดหรือเปล่านะคลิปนี้แม่งมันยังไงอะ Lucky Neko เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะแต่มันไม่แตกมันก็ไม่แตกเลยนะ โอ้โห จบแล้วแมวมาแม่งเยอะจัดนะครับตัวคูณเยอะจัดนะครับ <laughs> ไหลหน่อยลูกพ่อสวย <coughs> ได้ตัวคูณเยอะนะทุกคนยังดีอยู่ ไหลสวย มาดิหุ้ยมาก็ไปนะครับสวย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 เฮ้ย โอ้ไม่ต่อ กดหยุดเลยนะโอ้โห 2,691 เต็มข้อนะทุกคนนะ เออ ไงล่ะมึงเอ้ย โดน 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 วายลงมาต่อ จังหวะนี้โดน เออ สวยครับ มา เคช่องสองลูกพ่อ เค โอ้โห อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ หมุนสุดท้ายนะทุกคนนะ โอเคนะครับ มา เค ขอเลยช่องสอง เค โอ้โห 3,800 นะครับ เราซื้อไป 2,000 กว่านะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไม่อยากจะไปต่อนะครับ ผมมองว่ามันไม่สุดเท่าไหร่วะ คลิปนี้มันตึงๆนะ ก็ไม่ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาซ้ำกันนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายเด้อ